สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับป่านจากร้านเบิ้ลมอไซค์2015 นะครับวันนี้จะพาทุกท่านนะครับมาชมคลิปรอบคันของ Honda Forza 300 สีดำเทา รุ่นปีผลิตปี 2018 จดทะเบียนปี 2018 ตรงรุ่นเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปชมรถรอบๆคันกันก่อนเลยครับ คันนี้นะครับสภาพโดยรวมผมให้ 80-85% นะครับรถบ้านเจ้าของเดียวไม่มีแม้แต่ล้มแปะนะครับมีเพียงรอยใช้งานเล็กๆน้อยๆนะครับมาพร้อมกับกล่องหลัง 1 ใบนะครับเลขไมล์ใช้งานคันนี้อยู่ 5,700 กว่าโลแท้ๆเลยนะครับพร้อมกับทะเบียนสวยๆไปเลยนะครับคันนี้ 77 นะครับ คันนี้ผมขอนำเสนอในราคาดีๆไปเลยนะครับ 109,000 บาทนะครับ 109,000 บาท ได้ทั้งสดและผ่อนนะครับคันนี้นะครับเงินดาวน์ใช้อยู่ที่ 9,900 บาทนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับค่างวดการผ่อนเดี๋ยวผมจะลงไว้ให้ทางเพจร้านนะครับชื่อเพจเบิ้ลมอไซค์2015 ฝากไปติดตามมาด้วยนะครับ ทางร้านเรามีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะครับถ้าสนใจก็โทรมาสอบถามพูดคุยกันได้ครับ ท่านใดสนใจอยากจะออกรถนะครับเอกสารที่จะต้องใช้ก็ไม่ยุ่งยากนะครับใช้เพียงบัตรประชาชนตัวจริงแล้วก็สลิปเงินเดือนเดือนล่าสุดก็สามารถทำสัญญาได้แล้วนะครับถ้าประวัติดีสามารถออกคนเดียวได้เลยไม่ต้องใช้คนค้ำนะครับส่วนลูกค้าที่ทำอาชีพอิสระก็สามารถออกรถได้เช่นกันนะครับถ้าสนใจให้ติดต่อมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ทางช่องทางติดต่อมุมขวาบนคลิปเลยนะครับ คันนี้นะครับกุญแจสมุดบุ๊กสมุดคู่มือครบเลยนะครับเดี๋ยวเรามาชมเลขไมล์แล้วก็ฟังเสียงเครื่องยนต์คันนี้พร้อมๆกันเลยนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจมาชมรถตัวจริงสามารถมาชมได้ที่ร้านเราเลยนะครับอยู่ถนนสุขสวัสดิ์ 62/2 เลยขึ้นมา 200 เมตรอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับ ทางร้านเช็คระบบเครื่องยนต์เช็คระบบไฟให้ทุกจุดแล้วนะครับสมบูรณ์ดีพร้อมใช้งานนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปครับ